พ่อยืนหันหน้ามาพ่อ แต่เดินออกหน้าเลย
สวนพ่นพ่นพ่นหอดสุบงนั่นด้วย
มันเป้าบ่
ไปหารอบมองไม้ก่อน ค่อยกลับมามาอีก เดินเข้าไปหายลิฟต์ไปแล้วนะคะ <laughs> Kitchen Garden
ว้าว ว้าว ต้นอะไรวะ
อ่ะ we go เห็นดอกเหลืองๆไหมสวยไหม
โอ้ สวยมากเลย อุ้ยแอปเปิลเขียว
นี่ อืมถ่าย
แอปเปิลถูกไหม
หันหน้ามา ถ่ายต้นแอปเปิลสวนแอปเปิลนะคะ
นางงาม
อ่า สวนแอปเปิลดูต้นแอปเปิลนะคะ
บ่เห็นมันบ่เห็น เออ
ถ่ายวันพุธสีเขียวนะคะ
คุณ
เออวันอังคารสีชมพูสีนวล
นี่ก็ต้นแอปเปิลนะคะ
อุ้ยลูกเต็มเลย
อายาหันหน้ามาทางนี้เลย ยืนต้นแอปเปิล
บ้าน
ตะวันนะคะ ต้นดอกทานตะวัน ต้นผักต้นหญ้านะคะ ดอกงอนไก่ก็คล้ายๆต้นงอนงอนไก่บ้านเฮาเนาะนี่น้องใช่
อุ้ยก็แม่นได้แหละ
สวยมากเลยนะคะ
อุ้ยอันนี้นะ นี่นี่
ย่างไปอีกย่างไปอีก ยืนนี่แหละมายืนนี่ย่างมาอีกหน่อยย่างมา ย่างมาเออ
มาเบิ่งตะกล้องเขาสร้างนั่นย่างมากไกลๆ <laughs> อันนี้รันนาบีน
นี่เป็น
ตำตำกระแซบนะบางคนเขาก็บ่มาหรอกเขาว่ามันเหม็นเขียว
อืม เออแม่น
แต่ว่าคันฝรั่งเขาสิเอามาต้ม
เออซุป
มาต้มนี่
ซุปก็ได้
บ้านเฮาก็ตำตำกระแซบได้แม่ตำกับหวานกันตำหมากอ่อนๆเขา
อืมถั่วลิสงอุ้ย
นั่นผักสลัด
นี่สลัดบานนี่ อุ้ยสลัดบาน จ้า นี่
อันมันใหญ่
อืม
มัน
คุณอันนี้ก็แมนคนละพัน อันนี้คักเลยเนี่ยถือกินคักนี่
ผักขึ้นฉ่ายอันผักสลัดตรงนู้น
คักจ้า อืม
ไม่ย่างอ้อมเป็น
อันนั้นเขาเรียกรูบับนะคะ สิว่าเอาไปใส่ต้มไก่ได้นะ
หัวนี่ทั้งใต้เตี้ย
เป็นได้ขั้นสมได้เนาะ
นี่ตัวนี้
ดูต้นตต้นได้ไหม
ต้นเขียวๆก็ไปนั่น
เด็ดเบิ้งแล้ววะ
เห็นแล้ว หอม
อืม หอมเย็นเย็น
นี่ก็สลัด
เนี่ย fresh garden อืม
Mummy, it's a pear.
หยุดหยุดหยุด
Not bad, it's just big.
อ่า เดิน เดิน
It's just a,
walk darling
it's just a really big bean.
เออ <laughs>
สวยเหรอวะ
ดอกไม้นะคะ
เอออันนั้นก็อีกขั้น
นางเอกมิวสิกนะคะ Oh, I think we've been here as well. Flower here.
The other one I'm on about, I think.
Yeah.
คือจะเป็นดอกไม้ดอกไหลเบิดน้องงาม
คือต้นมะยมบ้าน
Another garden.
เดี๋ยวบ้านที่ไป
อันนี้มันตายซื่อแล้วนี่ดอกไม้มันเหี่ยวล่ะ
นี่ดิ นี่ดิถือว่า
เดี๋ยวบ้านที่
มันก็บ่เสียดายแต่ไหนเนาะ
มันเหี่ยวเฉยๆ
มันดอกวะ
ดอกใหญ่ๆมันมันโรย
นี่
ดอกไม้สวยนะคะ yes
สวยมาก
เดินเรากำลังเดินอยู่ใน Secret Garden นะคะ ป่านะคะมาดูป่ากัน ที่จริงก็บ่เป็นป่าดอก garden
สวน
เป็นสวน
สวนต้นไม้ดอกไม้
หมดแล้วมีเท่านี้เลยนั่งเบิ่งชมวิว
มันหันตัวใหญ่หันไปกับส้มวิวคือกันบ่อยู่กัน
เก้าอี้นั่งชมวิว นี่ก็ย่างเลาะไปจั่งสิ ใต้
And watch the cows up.
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่วัว
เอาพามาเบิ่งงัวไป เบิ่งงัวงัวงัวกับแกะ
Cows and the sheep.
งัวแดง
โอ้ยเดี๋ยวผมจะย่าง
Remember they got the old shepherd's huts on the top of the hill?
เนี่ยอ๋ออย่า ริม
Yeah, when you can rent out.
อืม ดอกสีม่ว้ง
โอ ยสวยมากสวย มาก
Up there.
สวยมาก เลย
Up there, on the top of the hill.
What was he?
สวยมากสวยมาก
หันหน้ามายาย
When we did the one walk, do you remember we came up, there's the
สวยมาก
อืม โอเค
two shepherd's huts.
สวยมาก
Along with,
เราเดินผ่า
Go along me.
with me,
นะคะ
the best is yet to be.
Where's we?
True
Go oh, grow old.
Along me, the best is yet to be.
Roman numeral stuff.
Something.
Yeah, all your stuff that's in your camera goes to Penny.
การ์เด้นดอกไม้สวยมากนะคะ
สวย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 
It's surprise.
Yeah, you keep on yours, and I'll just delete them off mine.
Yeah.
Oh, it stays in the iCloud.
ต้นแอปเปิลนะคะ
แอปเปิลนั่น
ยังเดินชมสวนกันอยู่นะคะ เพราะเรายังเข้าไปในบ้านไม่ได้ไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อไหร่
แต่มันอันแนวโมหินอันนี้เขาจะ
ไป
อืม ไปมาหาจุด เอาไม่ขาดที่จะต้องห้องอีก
เขาจะเลื่อน
In the old days, that's a wooden one.
ผีปางว่อง
So, so we used to use our, our buffalo to pull the
อันนี้เขาใส่หมายุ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 เอ่อ
buffalo.
อืมนี่
buffalo
ไอไอเออแม่นนี่เกวียน เดี๋ยวเขาใส่มา
เราจะเดินไปที่บ้านดูนะคะ ว่าเขาเปิดหรือยัง
จากท่านมหาโจร
แค่บ้านเฮา
ผักแพรวบ้านเฮาก็มี
เอ
How do you have
อ
Vietnamese coriander เขาบอกว่า
Vietnamese?
Yeah. Uh, Mint.
ของเวียดนาม
ของ
Mint.
Oh.
เนี่ยอันนี้
Smell.
โอ้
มิ้นดม บางยาย
That's mint. The next one.
อ
Oh, smells coriander.
นั่นมิ้นนั่น
ื
มิ้น
You put this in our noodles.
มมินพักสะระแหน่สะระแหน่มิน
สะระแหน่ กินกินมัน
อะไรเนี่ย
Different one.
กินเป็นซักละแหน่แต่รูปแต่รูปมันบ่ได้เป็นสะระแหน่แม่เบิ่งเบิ่ง
เออนี่ผักแพรว ใช่
เออ
กิน
นี่ผักแพรว
อันนี้ผักแพรว
ผักบัวก็เห็นแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
อืม
เราเจอผักแพรวนะคะ เขาเรียก Vietnamese coriander
เอาไทยเอาเนี่ย
ใช่เอา
เอาไทยวิดีโอเนี่ย
Mint banana นะคะ ก็เป็นกลิ่นกินกล้วย
อืม
<laughs> กลิ่นกล้วยนะคะกลิ่นกล้วย
นี่นี่สาบเสือนี่ นี่สาบเสือ
Mint pineapple เป็นกลิ่นสับปะรด
อันไป อยู่ใส่คือว่าเขาเห็นต้นหอมพ่อต้นหอมหัน
กลิ่นสับปะรดนี่กลิ่นสับปะรดนะคะ กลิ่นสับปะรด
สาบเสือ
เอาคือสิว่าสาบเสือกินสับปะรด
นี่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 
บ้านเฮาต้นสาบเสืออันบ่
เออ กินสาบเสือ
อืม
กินกับลาบงัว
พาย pineapple เข้ามา
อืม
ไอ้เส้นนะ
กินกับลาบงัวดิบ
Someone ate all the mint chocolate.
เออเออ
Mummy.
อ๋อ
Mummy, someone ate all the mint chocolate.
อัน ใส่กระหม่อมเล็กหน่อยไหม
pineapple
Mummy.
อันนี้
yes darling
Mummy, someone ate all the milk, mint, the mint chocolate.
ว่าบัก
ช็อกโกแลตบ่มีเลย แล้วบริจะบิดเฮียลูก
อีพัก เออ
I know.
Yeah, it don't smell like chocolate.
อันนี้พักบัวพ่อนั่น
Doesn't smell like chocolate though.
Chives, it's just like an onion.
อืม คือหอมต้นหอมคล้ายๆต้นหอมน่ะที่ให้ดม
หอม เออแต่ว่าตอนปีพักแป้นลูกนั่นนั่นพักกันพักบัว
เอาผักแป้นก็มี
จ้าพักแป้นเข้าเลยแหละ
อ๋อ
นั่นนั่น
Right.
ดอกมัน
อีจะไทย
อ่า
โอ้ผัก
ไทย
ไทย
แป้น
วันผัก แป้น
Garlic chive, yeah.
เนี่ย
อืมผักแป้น
อืม อืมผักแป้นอันหอม
No,
Strong.
ตายบ่
cheese and chives.
เขาเอิ้น garlic ใช่อันแต่ผักแป้นนั่นล่ะโอ้ตายแล้วนะ
เอ อ เออนั่นแหละกาลิใช่
Garlic chives.
คะ มีผักแป้นด้วยนะคะผักแป้น
ว้ายมาปลูกก็ได้บ้านี้
Smells very garlicky.
นี่ต้นหอมจะไปดมด้วยแม่ดมแนว
อืม
หอมเนี่ย
หอมบัวเนี่ยแล้ว
โอ้ผักบัวน้อย
จ้า
ผักบัวน้อย
Smells sweet.
คาโมไม
Smells relaxing.
For for drinks will calm you down.
Smells sweet.
เขาว่า
Good for your blood pressure.
อันนี้พ่แซ่บ
บ่แม่เขาให้กินต้มกินคือซ่าแหมให้ว่าให้ relax
อืม
calm down
อืม
อืม
อันนี้ก็ดอกหญ้าเด้
แม่นบอกคือว่างามแต่สนะ
แต่มันก็สวยไหม